ขอยกตัวอย่างสมมุติคุณตัวไม่ยอมเล่นเลิฟซีนกับคุณมาร์ช
ครับ ครับ
ทิ้งหายไปเลย
ครับ
คุณตัวต้องจ่ายค่าเสียหายอยากรู้ว่าเขาจะคำนวณจากอะไรบ้างคะ
โดยหลักเลยฮะมองง่ายๆ 1 ทุกซีนที่มีผมและมีการออกกองไป ถ้าต้องมีการถ่ายใหม่ทั้งหมดต้องใช้เงินเท่าไหร่ ผมไม่รู้ตัวเลขในตอนนี้นะครับ แต่ตัวเลขที่ผมรู้มาก่อนหน้านี้เนี่ยคือการจะออกกองถ่าย 1 ครั้ง คุณจะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท หรือ 200,000 บาท ประมาณนี้ต่อ 1 วันนะครับ 1 วันคือ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม สมมุติผมถ่ายไปแล้ว 10 วัน ก็คูณไปเลยฮะ 2 ล้านถึง 5 ล้านโดยประมาณ อันเนี้ยคือสิ่งที่เขาต้องเสียหาย เพราะว่าผมทิ้งการงาน แล้วมันจะมีเรื่องค่าเสียหายที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นด้วยตาอีกด้วยครับ อย่างเช่น เขาแถลงข่าวไปแล้วว่ามีนักแสดงเป็นผม และซีรีส์มันอาจจะถูกพูดถึงแล้วแบบนี้ครับ มีการเอาไปขายโฆษณา ขายสปอนเซอร์ ขาย ad ขายรีวิว ขายนู่นนี่นั่น แล้วถ้าสมมติผมไม่เล่นแล้ว หรือดาราสักคนหนึ่งไม่เล่นแล้ว แล้วเขาต้องเสียหายเสียรายได้จากตรงนี้ไปเนี่ย
อืม
แน่นอนครับผม ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้เหมือนกันฮะ อันนี้จะเป็นค่าเสียหายอยู่ 2 อย่างหลักๆครับ ถ้าสมมุติว่านักแสดงคนหนึ่งทิ้งงานไป